สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพามาสำรวจทะเลนะคะ ทะเลข้างบ้านเรานี่เองนะคะ น้ำใส มาสำรวจทะเลตอนวันนี้อากาศ สิบสี่ เอ้ย สิบสอง องศานะคะ แค่ สิบสอง องศานะคะ ตื่นเช้ามาก็ประมาณ แปด องศา เมื่อวานนี้หนาวหน่อยนะคะ เมื่อวานเจอไป สาม องศานะคะ สอง องศานะคะ ตอนนี้เรือที่กำลังจะไปเดนมาร์กกำลังจะออกเดินทางนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เรือไปเดนมาร์ก กำลังออกเดินทางนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เราจะมาสำรวจทะเลกันนะคะ วันนี้เราเป็นยังไงกับทะเลที่นี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ในอากาศที่ สิบสอง องศานะคะ ทุกคน แต่ดีหน่อยว่าลมไม่ไม่แรงนะคะ น้ำก็จะใสมากๆเลยนะคะ ก็จะเห็น สาหร่ายเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็นั่งชมเรือกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ชมเรือเดินสมุทรไปทางนู้นเลย ไปทางนู้นเลยนะคะ เรือกำลังจะออกไปเดนมาร์กนะคะทุกคน ไปโคเปนเฮเกนนะคะ ไปเดนมาร์กค่ะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คุณป้าด้วยนะคะ ไปดูค่ะ ไปสำรวจทะเลกันค่ะ จากมุมโน้นมาก็จะ ปีนขึ้นเขามา เดินมาทางนี้ก็ได้นะคะ เดินมาขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย ก็จะทะลุหากันหมดเลยนะคะ วันนี้เราจะพาสำรวจนะคะ วันนี้เราจะพาสำรวจพื้นที่ค่ะ แล้วก็เดินออกจากบ้าน ประมาณ ห้าสิบเก้า <laughs> นะคะ เดินมาจากตรงนั้นเลยหลังเขาตรงนั้นเลยค่ะ ใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> หลังเขาตรงนั้นอ่ะ <laughs> แล้วก็เดินมานี่เลยเดินมาเดินมา แล้วก็มันจะมีทางลง สองสามทางนะคะเดินตรงนี้เลย มาทางนี้ ก็จะเป็นหน้าผา หน้าผาเล็กๆนะคะ ก็จะเดินลงไปทางนู้นก็ได้ด้วย เดินทางนู้นก็ได้ นะคะวันนี้เรามาสำรวจนะคะสำรวจพื้นที่ ไว้ทำมาหากินนะคะ ไว้แหล่งอาหารของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาชันหน่อยนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาชันหน่อย จะมีหินก้อนเริ่มอยู่ ก็จะเป็นทางนู้นเลยค่ะ เมื่อกี้เราก็เดินไปทางนู้นเลยมันก็จริงๆ ถ้าน้ำลดก็เดินไปถึงนู้นเลยนะคะ ถึงตรงนู้นเลย เป็นยังไงคะบรรยากาศไปเราเดินไปทางนู้นต่อนะคะ ทุกคน ไปโขดนู้นนะคะ ไปหาดตรงนู้นค่ะ วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดนะคะ จะไม่มีแดดละค่ะวันนี้ เพราะพรุ่งนี้จะมีฝนตก เมื่อเช้าตื่นขึ้นมานะโหหมอกเต็มเลยค่ะนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เครื่องบินเล็กกำลังจะบินนะคะ บิน ได้ยินเสียงดังชัดเจนเลยนะคะ มาดูนะคะว่าเออทะเลที่นี่ ดูสิคะใสมากเลยนะคะ ทุกคน เห็นสาหร่ายเต็มไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะคะ น้ำกำลังขึ้น ถ้าน้ำลดเราก็จะมาหาหอยกันนะคะ ถ้าน้ำลดเราก็จะมาหาหอยกัน นกก็ตอนนี้นกก็ ย้ายเผ่าพันธุ์ย้ายสถานที่ไปเยอะเหมือนกันแล้วนะคะ ถ้าปกติเนี่ยจะเห็นนกเขา บินตลอดเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศเริ่มดีมากๆแล้ว แต่อากาศหนาวเริ่มจะมาเยือนแล้วนะคะ สามองศา สององศาครึ่งนะคะ จากตื่นขึ้นมาสามองศาลดลงมาอีกสอง สององศาครึ่งลดมาอีกครึ่งองศานะคะ ก็หนาวเย็นเหมือนกัน คนก็มานั่งเล่นอยู่นะคะ ไม่ใช่แต่เรานะคะ ก็มีมานั่งเล่นมาเดินเล่นบ้าง ใครก็อยู่แต่ในบ้านเนาะ <laughs> เดินมาดูบรรยากาศดอก ต้นไม้กำลังเปลี่ยนสี วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็ ไปโรงเรียนวันสุดท้าย เรียนอาทิตย์ละสี่วันนะคะ ทุกคน จันทร์ อังคารพุธพฤหัสนะคะ แล้วก็จะไปหยุดเอาวัน ศุกร์นะคะ ก็โขดหินก็จะก้อนใหญ่หน่อยนะคะ โขดหินก็จะก้อนใหญ่หน่อย แต่ก็ ถ้าน้ำลดก็เดินไม่ลำบากนะคะ แต่นี่น้ำขึ้นมันก็จะ เอ่อไม่มี หาดให้เราเดิน มีหาดให้เราเดินนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวน้ำลงเราก็จะมาเก็บ มาสำรวจเพื่อที่มันจะมาเก็บหอยนะคะ จะมาเก็บหอยนางรมนะคะ เห็นไหมคะ เรือกำลังจะเดินทางแล้วนะคะ เรือนี้จะไปเดนมาร์กจะออกประมาณ สี่โมงเย็นนะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ เรือไปเดนมาร์กค่ะ นะคะ เรือก็จะลำเล็กกว่านะคะ แล้วก็จะ จะบรรจุคนได้น้อยกว่าเรือคาโรไลน์ที่ไปที่ไปเยอรมันนะคะ ก็จะไปเช้าเหมือนกันนะคะ จะไปเรื่อยๆแบบว่า slow life นะคะ กินลมชมวิวไปเรื่อยๆ กินลมชมวิวไปเรื่อย ไปเช้าที่นู่น แล้วก็จะชอบมานั่งดูเรือนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าเลิศมากนะคะ เลิศเลิศอยู่นะคะ ที่ สำหรับมานั่งชมกินลมชมวิวนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปสั้นๆลงเพื่อ พอดีเรามาเดินเล่นนะคะ ตอนนี้น้ำหนักตั้งแต่เรียนมาน้ำหนักขึ้นนะคะ ทุกคนเลยต้องเดินออกกำลังกาย <laughs> เมื่อวานก็ไปเดินขึ้นเขาหอบแฮกๆเลยนะคะ ทุกคน <laughs> วานก็ไปเดินขึ้นเขาหอบเลย ดูสิว่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นนะคะ พาเราจะพาขึ้น ไปมุมนู้นนะคะ เราจะปีนปีนเขาค่ะ ปีนเขา เราลงมาจากมุมนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยบันไดตรงนี้เราก็เป็นคนเดินลงมานะคะ เดินลงมาเดี๋ยวเราก็จะเดินไป ทางนู้นนะคะ ไปขึ้นบันไดทางนู้น เพื่อที่จะเป็นการออกกำลังกายนะคะ เดินออกกำลังกาย ชมวิวไปเรื่อย แต่โชคดีว่าลมมันไม่ค่อยแรงค่ะ มันเลยไม่ค่อยหนาว ถ้าลมแรงเนี่ยโอ้ต้องปวดหัวต้องใส่หมวกนะคะ ไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ หินก้อนเบิ่มเลยนะคะ หน้าร้อนค่ะเด็กๆก็จะมาทำกองไฟนะคะ ก็จะมีที่ทิ้งขยะให้ด้วย เราก็จะเดินขึ้นไปทางโน้นนะคะ ก็จะเดินขึ้นไปทางนู้นบนนู้นเลยค่ะ ที่นี่เขาจะทำเป็นกองไฟ มาทำปิ้งย่างอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> วัยรุ่นค่ะ วัยรุ่น โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย นี่คือผลของเรือใหญ่ผ่านไปนะคะ เรือใหญ่ผ่านไปเกือบเป็นชั่วโมงนะคะ คลื่นเขาถึงจะมานะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาเลยนะคะ ดูสิคะ ที่จริงวันนี้ทะเลสงบนะคะ แต่คลื่นมาแรง <laughs> เพราะว่าคลื่นจากเรือใหญ่นะคะเขาก็จะทิ้งระยะสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ทางนู้นก็ออกสวยนะคะ ทางนู้นก็สีสวย